เฮ้สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้อันนี้อยู่กับ add-on อ่า DINOSAUR ที่เป็นเวอร์ชันตัว หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็เป็นตัวของ Bedrock ด้วย อืมเนี่ยวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเก็บ ดี เอ็น เอ กัน ใช่ครับ เก็บ ดี เอ็น เอ กัน อ่า ฟังดูตื่นเต้นป่ะ ก็เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาจับ ไม่เชิงว่าจับ ไม่ได้ไปจับ แค่ไปเอา ดี เอ็น เอ มาเพื่อที่เราจะแปลงร่างเป็นตัวนั้นๆ อ่า ซึ่งตัวที่ผมไปจับอ่ะจะเป็นตัวที่บินได้ครับ ใช่ ตัวที่บินได้ ตัวที่มันแบบว่า บินโฉบบนอากาศได้อ่ะ เออ โคตรเท่ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปจับ คิดว่าคลิปนี้ผมน่าจะได้ทำคนเดียวครับ เพราะว่าน้องอีกคนนึงน่าจะติดเรียนครับตอนนี้ ก็ ผมอัดคลิปเป็นเวลาบ่ายบ่ายสอง เออ น้องเขาน่าจะเรียน น่า <laughs> จะเรียนอยู่ น่าจะต้องฉายเดี่ยววันนี้ คิดว่าส่วนประกอบหลักๆ น่าจะมีด้วยกันถึงสามอย่างครับ เข็ม แล้วก็ ดี เอ็น เอ แล้วก็ที่สกัด ดี เอ็น เอ ครับ ใช่ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราหาทรัพยากรในการทำสิ่งนั้นๆก่อน เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการคราฟด้วยอ๋อผมลืมไปแล้วต้องใช้ปืนยาสลบด้วยในการจับครับ เพราะว่าตัวที่เราจะไปจับเนี่ยคือตัวที่มันบินอยู่บนฟ้า เออ อย่างเช่นถ้าเป็นตัว อย่างน้อยถ้าเป็นตัวกินเนื้อน่ะ มันจะไล่เราใช่ไหม แต่อย่างน้อยเราก็เทมมันได้ไง ใช่ อย่างน้อยเราก็ฉีดได้ แล้วก็เทมได้ ถึงแม้ว่าจะโดนโดนสวบ ส่วนตัวกินพืชที่อยู่ข้างล่างเนี่ย ก็ง่ายๆเลย ชิวๆเลย แต่ถ้าตัวอยู่บนฟ้าผมคิดว่าจะต้องให้มันลงมาก่อน ด้วยการใช้ปืนยาสลบนั่นแหละ ใช่ใช่ใช่ อ่า ปืนยาสลบเราต้องใช้ ต้องคราฟเข็มก่อน นี่ครับวิธีการคราฟเข็มง่ายมากนะครับ กระจกหนึ่งบล็อกที่เป็นบล็อกแล้วก็ เหล็กหนึ่งอัน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านอนก่อน วันนี้ก็อาจจะไม่เฮฮาอะไรมากเพราะว่า ไม่มีคู่หูไปฉายเดี่ยวคนเดียว <laughs> พูดไปเขินไปเนี่ย โอเคผมจะทำอะไรนะทรายผมต้องขุดทรายก่อนไม่มีทรายไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวเราไปเอาที่ขุดกันไป let's go หรือว่าเรามีทรายแล้วไม่มีเดี๋ยวเราทำขนมปังก่อนไปเกี่ยวข้าวมา <laughs> ลืมทำขนมปังอืมประมาณนี้แล้วก็ไป เดี๋ยวเราเก็บเหล็กไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราจะเดินไปดีกว่านะเพราะว่าทรายตรงนี้ก็ได้มั้งเนี่ยมันจะดูเละปะล่ะนี่แหละใกล้ๆบ้านเออ จริงๆผมต้องเปิดกล่องดูก่อนนะเนี่ยเผื่อเผื่อมันมีอ่ะเดี๋ยวผมไปดูทรายทรายมีเหลือไปเนี่ยทรายเราเอ่อทรายไม่มี อ่ะแล้วก็เผาเหล็กเผาทรายดิอือฮึอ่ะเรามีอยู่ละไป รอ แล้วเราก็ทำการคราฟเลย อ่านี่เห็นไหมอ่ะได้แล้วคราฟโคตรง่ายง่ายมากเข็มฉีดยา สิ่งต่อไปที่เราจะคราฟก็คืออ่าที่สกัด ดี เอ็น เอ ซึ่งมันต้องใช้ redstone ด้วยซึ่ง ไม่มีหรอจำจริงอ่ะโอเคได้ละอ่าดูเหมือนว่ามันต้องใช้เดี๋ยวดูซิว่าต้องใช้อะไรบ้างอ่ะโอเคนี่ไงก็เครื่องสกัด ดี เอ็น เอ ก็ต้องก็ใช้แค่สามอย่างซึ่งโคตรแบบเชี่ยโคตรง่าย <laughs> ง่ายมากเนี่ยใช้แค่สามอย่างเว้ยเนี่ย stick หนึ่งอัน repeater หนึ่งอันแล้วก็ cobblestone หนึ่งบล็อกแล้วก็กด craft เลยเอ้ยยัง craft ไม่ได้แป๊บนึง cobblestone หนึ่งบล็อกแล้วก็ stick ผมทำ stick repeater เหรออ๋อ craft repeater มาเลย ได้แล้วที่สกัด ดี เอ็น เอ เยี่ยมไปแล้วก็หาที่วางแล้วก็วางแบบ วางแบบลวกๆไปก่อนแล้วกัน โอเค ที่เหลือก็น่าจะเป็นปืนผมต้องการ craft ปืนด้วย ปืนต้องใช้อะไรบ้าง ปืนต้องใช้อ่า stick หนึ่งแล้วก็ copper ingot สองก้อน เหล็ก ingot หนึ่งก้อน แล้วก็เหมือนจะเป็นเข็มฉีดยาที่ต้องมี ดี เอ็น เอ ด้วย ใช่ใช่ไปเราไปจับกันดีกว่า ประมาณนี้แหละ <coughs> ซึ่งต้องใช้นี่ เข็มฉีดยา เข็มฉีดยาเปล่าไป เอ่อเราสกัดตัวที่มัน tame ก็ได้มั้งเนี่ย ใช่ไหม อ่ะประมาณนี้ <laughs> เอาหน้าบ้านนี่แหละ ทีนี้ก็ต้องใช้แร่อ่าแร่ copper แร่ copper แป๊บนึงนะครับแร่ copper แร่ copper เหมือนจะ ได้ขุดบ้างปะเนี่ย copper copper โอ้โหไม่มีเลยจนเกินอ่ะฮะขออนุญาต หนึ่งสองโอเคไปเรามาขุดคืนแล้วกันไปครับ let's go ปิดประตูให้เขาด้วยแล้วก็ ต้องเอาไปสกัดด้วยนะครับ ยามีแอนิเมชันด้วยโคตรเท่อะโอ้โหตรงตรงระวังมันโคตรกลงปงอ่ะจริงๆเราต้องทำแท่นแท่นให้มันให้ให้เขาวางแบบว่าดูดีกว่านี้นะเนี่ยแต่ว่าเอาไว้ก่อนแล้วกันอ่ะได้มันแล้วอย่าลืมว่าต้องเอาไปสกัดก่อนหนึ่งรอบนะครับผมมันค่อยจะ craft ได้นะครับอ่ะขึ้นแล้วปืนยาสลบ อือฮึ ซึ่งปืนเนี้ยมันมีชื่อว่า Tranquilizer อ๋อทีนี้เราก็ต้องไปเก็บ ดี เอ็น เอ ซึ่งอุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็มีด้วยกันถึงสองอุปกรณ์อืมถ้ารวมกับที่สกัด ดี เอ็น เอ ก็จะเป็นสามใช้เข็มฉีดยาเนี่ยแล้วก็ตัวเนี้ย Tranquilizer เนี่ยใช้ควบคู่กันซึ่งชนิดที่มันบินได้เนี่ยเหมือนจะมีแค่สองประเภทเอ้ยสองชนิดเท่าที่ผมไปเปิดหนังสือดูนะDINOSAUR ของ add-on เนี่ยจะมีทั้งหมดสามสิบสามตัวอ่ะนี่ก็จะมีตัวนี้ครับเทอราโนดอนแล้วก็จะมีเป็นตัวนี้โอ้โห ชื่อโคตรอ่านยากเอ่อเควสซันโคทาลัสหรอเควสซันโคทาลัสครับใช่ไหมเออช่างมันเหอะ <laughs> ชื่อแบบพื้อเหรอน่ะตัวที่ผมจะไปจับอ่ะก็น่าจะเป็นตัวนี้ครับน่าจะเป็นพันธุ์ใหญ่ที่สุดแล้วในบรรดาอ่าชนิดที่บินได้ครับยังไม่ทันทำอะไรข้ามอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปนอนก่อนแล้วก็พรุ่งนี้เราไปลุยกันสีที่ผมอยากได้ผมอยากได้สีอะไรวะสีอะไรดีอะสีอะไรดีเอ่ยนอนก่อนตื่นมาค่อยคิดแล้วกันโอเคมาเตรียมพร้อมแล้วแล้วก็ใส่โล่ไปเลยแล้วกันไป let's go ว้าวพาทิตย์สดใสเอ้ยสดใสเฮ้ยเราจะขี่ DINOSAUR ไปดีไหมเนี่ยผมกลัวลูกผมตุยยังเลยจริงๆเราขี่ไปก็ได้มั้งป่ะเดี๋ยวเราขี่ไอ้จ้อนเราไปดีกว่า จ้อนลูกพ่อมา ลุกขึ้นเร็ว อ้าวไม่คำรามอ่ะ เอ๊ะปกติปกติแต่คำรามไม่ใช่เหรออือฮึ เยี่ยมยุดอือฮึมา อ่าตัวนี้เหมือนจะเป็นอะไรนะชื่อว่าอะไรนะเทอราโนดอนใช่ซึ่งมันเป็นตัวเล็กอะจะลองจับดูไหมอะอ่ะยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ไปเราไปหาตัวใหญ่กัน นี่ปะนี่ปะ เอ้ยสีสียังไม่ใช่อ่ะ เฮ้ย สัตว์พันหายากเฮ้ย พันหายากพันหายากเฮ้ย เผื่อใครไม่รู้นะถ้า add-on เนี่ยใครเล่น add-on เนี่ยมันจะหายากจริงๆครับวัวเนี่ยเราหาแถวๆนี้ก็ได้มั้งผมไม่อยากเข้าป่าเลยอะ โอ้ยอยู่กับลูกด้วยว้า หาแถวนี้แหละอ้าวเจอผมเจอเป็นตัวสีสีเขียวเหรอเขียวก็สวยนะจับเลยปะ ฮึบอ้าวแค่หนึ่งดอกแล้วก็ทีนี้เราก็จิ้มครับเห็นไหม ซึ่งยาสลบเนี่ยมันจะใช้ได้เพียงไม่กี่วินะครับอ่ะลูกนอนก่อนนอนก่อนลูกเดี๋ยวพ่อรีวิวก่อนกี่วิละนานปะก็ฉีดมาเลยอย่างนี้อ่า อ่ะประมาณนี้ได้แล้วแป๊บหนึ่งนะครับผมดูชื่อแป๊บอ่ะใช่ใช่ใช่ปะผมไม่รู้ว่าสีเนี่ยมันจะสุ่มให้ไหมตอนเราฉีด ดี เอ็น เอ แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะ น่าจะน่าจะเป็นสีตัวที่ตัวที่จับเลย เราต้องจอดแล้วก็ลงเองว่ายน้ำเองนะเพราะว่า DINOSAUR มันไม่สามารถ ลงไปในว่ายน้ำให้เราขึ้นขี่หลังได้เราก็ว่ายลงไปเลยเดี๋ยวมันก็ว่ายมาเอง มาเร็วมาเร็วเร็วจอดมาจอดมาดูพ่อมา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  มานอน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  เป็นการผจญภัยที่ บริสุทธิ์สุดปองอ่ะแล้วเราก็เอาไปสกัดเลย สกัดเลยครับไม่ไม่ต้องมาเคืองที่ที่ที่วางที่สกัดดีๆนะผมก็เคืองเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวผมค่อยไปทำใหม่ อ่ะได้แล้วฉีดเลยใช่ไหมทีนี้วิธีการใช้ก็คือฉีดฉีดใส่กับตัวเองเลยตื่นเต้นจังเลยอ่ะผมจะได้บินได้แล้วว่ะเริ่มหนึ่งสองสามโบ๊ะ <gasps> ผมไม่ใช่อ๋อสีสุ่มอยู่ฉีดใหม่ดิ อ๋อมันสุ่มสีอย่างนี้หรอจะเป็นไงโคตรเท่อะอันนี้คือ skill เอ่อ skill ในการข่วน เหมือนจะมีแค่ skill เดียวนะครับตัวนี้ผมว่ามุมกล้อง add-on นี่มันมันบังคับยากกันเกินไปว่ะหรือว่าผมโง่เองก็ประมาณนี้ครับ อ๋อล่อนได้แล้วก็เวลาจะบินแล้วก็เงยหน้าขึ้นอย่างนี้อ่ะฮะโอเคก็มีประมาณนี้ผมซึ่งโคตรเท่ถ้าผมจับตัวเล็กอะถ้าผมเอา ดี เอ็น เอ ตัวเล็กมามันน่าจะบินบินได้แบบไม่ลกจอกว่านี้ใช่ปะไอ้ <gasps> เท่มากดูดิ <clears throat> เนี่ยถ้าเราแบบว่าบินบินดู map ได้เลยนะเนี่ย เนี่ยก็ประมาณนี้ครับอืมก็มีอยู่ประมาณนี้ วิธีการคืนร่างก็ให้เรากดที่ช่องช่องเข็มฉีดยาเหมือนเดิมแล้วก็กดใช้มันก็จะกลายเป็น กับร่างอย่างนี้โอ้เท่มาก จบยังจบแล้วจบแล้วจบแล้วไปไปเราไปหาไอ้อ่าก็มีประมาณนี้ครับอืมไม่รู้ว่าผมสอนเข้าใจไหมหรือว่าอธิบายเข้าใจไหมหรือว่ารีวิวงงๆไหมผมก็ ขอโทษไว้ที่นี้ด้วยนะครับผมเพราะว่าผมเพิ่งตื่น แล้วก็บวกกับไม่มีไม่มีน้องไม่มีเพื่อนเหมือนคลิปแรกด้วยก็เลยแบบว่าไม่รู้ว่าจะพูดยังไงพูดไม่เก่งปิดคลิปตรงนี้เลยก็ได้ ไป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 โชคดีโชคดีไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วขอบคุณที่มาดมขอบคุณเอ้ยขอบคุณที่มาดมวัดขอบคุณที่มาดูขอบคุณที่มาชมนะครับผม ดูกับชมรวมกันกลายเป็นดมวัด โอ้ยขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะครับกดไลค์ด้วยคอมเมนต์มาอะไรก็ได้คอมเมนต์มาเถอะอยากอ่านเออ ไปละไปละไปละไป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 